หลัง มาอะไรเงี้ยไม่ต้องคือแบบ มันมีมันมีความอิ่มของมันอยู่ในนั้นน่ะเออเขาแบ่งให้เรียบร้อยแล้วเราเราแค่ทำจังหวะที่แบบสปรินตัวออกไปข้างหน้าให้มันดีที่สุดพอแล้วพอเราอยู่เป็นแบบเลเวลเดียวกันแล้วก็ทำให้มันพร้อมกันซ้ายขวาหน้าหลังแค่นั้นพออ่ะอันนี้ร้องใช่ไหม มาครับ <laughs>
เดี๋ยวให้ขึ้นก่อนก็ได้แล้วดนตรีค่อยตาม ห้าหกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหม
เออ
นับเยอะเลยห้าหกเจ็ดแปด And the painful trying to call all of my chains I spend on you. Where the time's gone, baby, it's so wrong. Where the plans we made for two. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of myths. One more stupid love song, I'll be sick.
โอ้ อ่ายังจูนยังไม่ติดนิดนึงเออเนาะอ่าอันนี้เป็นแบบเขาเรียกนะวิธีลัดเลยแล้วกันมองหน้าแล้วร้องเลยมองหน้ากันสามคนนะแบบสมมุติเวลาซ้อมกันอะมองเลยไม่จิ้นกันหรอกเออ <laughs> มอง มองกันไปเลยแล้วแบบ มันจะไม่มีอาการที่แบบว่าเออพอใคร ผิดไปนิดนึงจะหันมามองกันอะไรเงี้ยจะไม่มีเพราะเรามองกันอยู่แล้วเราก็แค่แบบเออเอ้ยอะไรไปก็ว่าไป
หน้าเพื่อนแล้วมันคีย์มันจะไปตามเพื่อนไง
อ่า
มองหน้าเพื่อนแล้วเฮ้ยคีย์มันจะแบบไปเลย
แต่มันควรจะมองนะจริงๆแล้ว
เออมองไปเลยคือแบบว่า
จริง จริงๆไม่แต่แบบขอให้คีย์มันเป๊ะแป๊บนึง
เดี๋ยวมันจะตามไปใช่ไหมเออลองลองดูเพราะว่าการที่เราเหมือนแบบ มันไม่มีกำแพงมาแบ่งกั้นน่ะ มันจะทำให้เราเป็นเนื้อเดียวกันได้เออเนาะแต่โอเคนะจะเต้นหน่อยไหม เพื่อนๆเขาก็เต้นแล้ว อันนี้นึงอ่ะ <laughs> สักนิดสักนิด เออเอายังท่องเนื้อไม่ได้ มีมีใครมีปัญหาท่องเนื้อป่ะ มีไหมหรอ เดี๋ยวซ้อมกันไปก่อนท่องท่อง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องท่องเนื้อ มา
เอาอันนี้ดีกว่าไหมอ่ะ รอบไหมจ๊ะท่อนนี้ดีกว่าปะพี่ว่ามันดูโอเคกว่า
ประสานใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหม
ก็ใช่ใช่
อันนี้นะ
ก็ประสานด้วย
มา
ยัง
<laughs> เอาเป็นห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหม
จ้ะ
ร้องด้วย
ลองสิจ้ะ ลองสิจ้ะแล้วจ้ะ ลองสิจ้ะนะจ้ะมันจะไม่ยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปใครใครที่นี้ ลองสิจ้ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมก็น้องเข้ามาใกล้ๆสักที เดี๋ยวน้องก็จะรู้
โว้ ถือถือว่าโอเคนะเรื่อง movement อะไรอย่างเงี้ยเออเหลือเหลือแค่ให้ลายมันตรงกันก็โอเคแล้วเออแต่ดีดี เอาเอาเขาหน่อยไหม
เออเต้นเลยครับเต้นเลยครับ
เอ อดูพี่เมย์หน่อยเลยพี่เมย์พี่ปู
ไหนอ่ะ ท่อนไหนอ่ะ
โอ้
แล้วแต่แล้วแต่
นิดเดียวนิดเดียว
โดนบ้างโดนบ้าง โดนบ้างไม่เป็นไรหรอก
เออ บีบอยเลยไหม
แล้วก็ E อะไรบ้างนะ A minor F C
นี่อะไรขาเจ็บเหรอไหวใช่
A minor F C G
ไหม เออเออ safe safe หน่อย
ทำดีทำดีมาก มันจะลงพอมา ตอนไหน เอ้เนี่ย เออ one two three go สุดยอดสุดยอด
เออ เออดีดีดีเอ้ยนี่นี่ถือว่าถือว่าโชคดีนะได้ได้แบบมันสนุกสนานด้วยไงเนอะแต่ว่า เอออันเนี้ยอันเนี้ยไม่ยากอันนี้แบบห้าหกเจ็ดแปดให้เข้าอ่ะคือคือถ้าเป็นท่าท่าพล็อตเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราจำได้แล้วก็เป๊ะแล้วที่เหลือเราค่อยใส่ใส่แบบความสนุกสนานเข้าไปแล้วมันจะมันจะสนุกมากแต่ตะกี้ของเมย์ยังยังติดแบบ อ่ายังมีมีกำแพงอยู่นิดนึงยังแบบว่า เอ่อต้อง ต้องต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่คือพี่เคยเป็นอย่างเงี้ยเออพี่เหมือนเห็นเห็นเมย์เหมือนเห็นพี่เลยจะเต้นแล้วแบบว่ามันมันจะโอเคไหมมันจะแบบเอ๊ะอย่างนี้มันจะดีไหมอะไรเงี้ย สุดท้ายมันไม่ต้องใช้ มันแบบ แค่รู้ว่ามันไปต้องต้องไปอย่างเงี้ยแต่แบบเอาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยแล้วแววตาอะไรเราจะมาหมดเหมือนพอเราเราเราจะไปติดว่าถ้ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ลอยมันจะเวทีมันจะกลายเป็นแดนเซอร์ เออนี่จริงจังนะไม่แดนเซอร์ก็อาจจะเป็นแบบ เหมือนเหมือนเราไปขอขอเพลงคนอื่น cover มาอะไรเงี้ยเราจะไม่ใช่ artist เนาะลองดูเออโอเคภาพรวมเฮ้ยสบายใจนะเห็นนี้ก็ แต่ทีนี้มันมันจะไปยากพอมันประคองทั้งเพลงด้วยเรื่องกำลังด้วยเรื่องอะไรเงี้ยกำลังก็สำคัญเนอะอย่าอย่าอย่ามองข้ามนะ กำลังนี่แบบ ถ้าขึ้นเวทีปุ๊บแล้วแรงหมดนี่คือจบเลยอ่ะมันมันมันจะไม่ใช่ drop แค่เรานะวงเราจะ drop ด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีแบบ นัดกันออกกำลังกายนิดนึงหรือว่าหายใจแข่งกันอะไรอย่างเงี้ย เป่าธงเป่าเทียนลองทำดูเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คงคงได้ประมาณนี้แหละในเรื่องของการซ้อม ก็ ถ้าเป็นเรื่องของการ เป็นนักร้องนะ สุดท้ายเนี่ยพี่ อันนี้อาจจะเป็นตัวพี่คนเดียวก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นหลายๆคนอันนี้พี่ไม่รู้ว่าสุดท้ายเป้าหมายของเราคืออะไรแต่ถ้าสมมุติว่า เป้าหมายของเราคือการอยู่ไปนานๆร้องไปหลายๆปี สิ่งที่สำคัญคือแฟนคลับสิ่งที่สำคัญคือคนดู เอ่อ เราจะเต้นผิดจะร้องผิดเนี่ย ต่อให้เพี้ยนหรือเปลี่ยนท่อน จำเนื้อไม่ได้ สุดท้ายแล้วถ้าคนดูรักเราเขาก็ให้อภัยเราเขาก็สนุกไปกับเรากลายเป็นแบบว่าขำๆแล้วก็โอ้ขอโทษขอโทษแล้วร้องต่อด้วยซ้ำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันคือความสุขของคนดู เออมันไม่ใช่ว่าเราแบบร้องเทพมากเลยเป็นโหยเวทีโลกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า สุดท้ายเราต้องต้องเวทดูแล้วก็เอาความสุขของคนดูเป็นหลักด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเราทำได้เนี่ย เขาจะเห็นเราเองอะ ไม่ต้องไปแบบขออยู่ข้างหน้าเถอะหรือว่าแบบไปนู่นไปนี่แบบมาดูฉันเถอะอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาจะดูเราเองถามว่า ทำไมพี่อยู่รอดมาแปดปีพี่อยู่มาแปดปีเนี่ย สมมุติพี่ชีวิตพี่แปดปีเนี่ยนะพี่เห็นนักร้องประมาณ สามสิบเบอร์อะที่อยู่ใกล้ๆตัวนะ แต่ตอนนี้ที่อยู่รอดอะประมาณเจ็ดเบอร์เอง อีกยี่สิบกว่าเบอร์ไปเป็นครูสอนเต้นก็มี ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปเรียนต่อก็มีไป ไปทำธุรกิจก็มีไปทำงานประจำก็มี สิ่งที่พี่ยึดเนี่ย คือ คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ย ต้องดีกว่าครั้งที่แล้ว ท่องไว้แค่นี้พอ พี่ขึ้นมาเป็น โหยพี่ว่าน่าจะหลายร้อยอ่ะไม่ไม่รู้เป็นพันไหมคือหลายร้อยคอนเสิร์ตอ่ะ ไม่เคยมีคอนเสิร์ตไหนที่ด้อยกว่าครั้งที่แล้วเลย จนจนเนี่ยช่วงปีนี้พี่รู้สึกแล้วว่ามันอิ่มจริงๆเพราะว่า พี่เล่นเล่นทุกมุกแล้วอ่ะเล่นเออเล่นมาทุกอย่างอ่ะแล้วก็แบบสคริปต์เพลงพี่แน่นมากเริ่มจากเพลงเร็วสองเพลง มาต่อด้วยเพลงช้าแล้วก็ medium สองและเพลงเร็วสองแล้วก็ทิ้งท้าย มันอิ่มของมันแล้วเออซึ่งซึ่งทุกวันนี้พี่ก็ถามโจทย์ตัวเองว่า เราเราก็เริ่มตันแล้วนะเราก็เริ่มอิ่มแล้วนะพี่ก็เลยเริ่มไปเป็นของอะไรเริ่มเล่นละครเริ่มทำพิธีกรเหมือนที่หลายคนอยากเป็นเนี่ยก็เริ่มไปหาโอกาสมากขึ้นแล้วยังไงฝากไว้ว่า ความสุขของคนดูสำคัญมาก อืมแล้วก็ ถ้าของพวกเราเป็น เอ เอฟ เนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่คือครอบครัว เอ เอฟ คือคนดูที่พร้อมจะถือป้ายโอ้โหพี่เห็นเวลาพี่เล่นคอนเสิร์ตกับ เอ เอฟ พี่กลัวนะพี่บอกตรงๆเพราะว่าแบบมาเป็นก๊วนเลยอ่ะเออเคยขึ้นคอนเสิร์ตชนกับเต๋าคชามั้งโอ้โห เชนเชนธนาด้วยไม่ใช่เชน Nice to meet you ด้วยเราแบบปวดหลังเลยอ่ะเกร็งอ่ะเพราะว่าครอบครัวคุณใหญ่มากอ่ะซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีตรงที่ มีคน เหมือนจุดไฟสตาร์ทไปกับเรา ส่วนที่เหลือเนี่ย จะอยู่ได้กี่ปีอ่ะอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่แฟนๆแล้วนะไม่อยู่ที่คนที่ล้อมรอบคุณนะ มันอยู่อยู่ที่ตัวคุณแล้วทีนี้เป็นโจทย์ของคุณซึ่งพี่เนี่ยโจทย์ของพี่คือ เอ่อโอ้ยแฟนคลับพี่แบบแต่งงานแล้วก็มีเสียชีวิตยังมีเลยเออ